สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มอเตอร์ไซค์ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ กันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะมา <laughs> เอาทีละ
เปิดเปิดจุกครับ เปิดจุกก่อน
เราจะมาถอด
อันนี้เป็นฝาฝาสำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับเราจะเปิดก่อน
ครับ เป็นฝาเติมครับครับ
เดี๋ยวเปิดตัวนี้ออกก่อน
เปิดเพื่ออะไรครับเปิดเพื่อ
เพื่อให้อากาศ
เวลาที่เราอ่าเปิด
ข้างล่าง
เปิดน็อตคลายน็อตตัวล่างนะครับ
ลมจะได้ออกประมาณนี้นะครับอ๋อ
น้ำมันมันจะได้วิ่งออกสะดวกสะดวกหน่อย จะได้หมด
โอเคครับ
อันนี้เราจะถอดออกก่อน
โอเคครับ
ถังนะครับ ถังรองควรจะมีขนาดที่จะบรรจุได้ประมาณสักนิดนึง
ครับประมาณลิตรหนึ่งนะครับ
ประมาณนะประมาณ
เออ
บางทีอาจจะไม่ถึงหรอก
เพราะว่าเราน้ำมันนี่มันจะใช้ประมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับผม
ลงทุนลงทุน
<laughs>
ประแกนะครับ เบอร์สิบเกียร์
นี่นะครับ
ประแกเบอร์สิบเกียร์
หลังจากที่เราปลดข้างบนแล้วนะครับ ก็จะมีข้างล่างนี่ครับประแจเบอร์สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ เอาไปเลย
ก็
ก็จะหมุนออกครับประมาณนี้
มัน มันจะแน่นนิดนึงนะ
อันนี้คือเรายังไม่ได้ถ่ายสักครั้งนะครับ
นี่
เบอร์สิบเจ็ดครับ
กดออกเลยครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ ให้มันออกให้หมดเลย
คือ ต้องถ่ายน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับ น้ำมันเวฟนี่เราจะประมาณแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตรเนาะ ไม่ถึงลิตร
ครับไม่ถึงลิตรครับ
แต่อันนี้ ที่เราซื้อมาก็ประมาณลิตรนึง คือถ้าใช้อย่างเงี้ยครับ มันจะลดต้นทุนได้ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับ ถ้าเราไปให้ช่างเขาทำเนี่ย คือเขาจะคิดค่าเปลี่ยนนะประมาณ ร้อยกว่าบาท ร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ถึง ถึงสองร้อยกว่าบาทนะครับ คือตีไปเลย สองถึงสามร้อย นะครับ แต่ถ้าว่าเราทำเองอย่างเงี้ยนะครับ คือมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ คือมีแค่ประแจเบอร์สิบเจ็ดตัวเดียวครับผม อันนี้ก็หมดแล้วครับนะแป๊บเดียวเอง
ดำมากครับดำมากเลย แต่ใช้งานมาเยอะครับ ใช้งานมาเยอะ
ใช้งานมาเยอะประมาณพันโล
แต่ลืมไม่เยอะ
<laughs> พันโลมันเกินเกินไปแล้ว
เยอะมากเลยพันโล
นี่ครับ อ่า
ปล่อยให้มันนี่ก่อนไหล
อันนี้ก็ยัง
ทิ้งไว้ประมาณสักสองสามนาทีก็ได้
ยังหยดอยู่นะครับ คือเอาให้มันหมดนะครับ
เอาอันเก่าให้หมด ออกให้หมดที่สุด ออกให้เยอะที่สุด
ครับ อันเก่าก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ
ออกให้ได้เยอะที่สุด
คือดูจากสภาพน้ำมันนะครับ อันนี้คือของเก่านะ มันจะสีดำเลย แล้วดูน้ำมันใหม่ที่เราจะถ่ายไปนะครับ สีมันจะคนละอย่างกันเลย อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ
ต้องขึ้นมาตรงนี้
ประมาณนี้นะครับ
มันเลยเยอะ
ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเองได้นะครับ คือแค่ไม่ ใช้ประแจตัวเดียวครับ ไม่ต้องพึ่งช่างก็ได้ครับ มันจะลดคอสเราไปได้เยอะเลย ประมาณเกือบ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ แค่ซื้อน้ำมันเครื่องมา
ครับผม
เอาพอหรือยังครับในช่างหรือเราจะเอาอีก
ก็น่าจะได้แล้วนะ
อืม
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ครับ
ใช
เสร็จแล้วเราก็จะ
กดกดกด้กดเร็วๆกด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 ลง กดนะกดบอลลง เออให้มันไหล
เขย่าดูสิ
เออเขย่า
เออให้มันไหลให้มันไหล
ไหลอีกไหม
อ่าครับ
ไหลอีกไหม
เอา
โอเคครับ
ไหลไหม โอเคไหม
ซ้ายด้วยขวาด้วย ตะแคงตะแคง
แข่งนิดแข่งหน่อย
เออตะแคงฝั่งนู้นด้วย
อ่า ครับผม
โอ้เหลือเยอะเลย
นี่
อ่ายังมีนะครับยังมีนะครับต้องแข่ง
ดูครับ มันยังมี
ต้องตะแคงต้องตะแคง
นิดนึงนิดนึง เหมือนเหมือนเอาเลือดไก่
สีนี้ เข้มเลยนะครับสีดำเลย
โอ้ดำ
แต่ถ้าเป็นน้ำมันแบบน้ำมันใหม่มันจะออกสีสีน้ำตาลหน่อยๆนะครับ
สีดำ
จะไม่ดำอย่างนี้
เนี่ยครั้งแรกมันเป็นสิ
อันนี้คือ อ่ะ หมดแล้วเนาะ
สักพักนึงได้
ใส่ระบบในช่าง
น่าจะได้แล้วไป
อ่า โอเคออกเนาะ
ใส่น็อตเข้าไป
ปึ๊บ เราก็จะใส่น็อตเข้าไปนะครับ
กลับคืน ไปแก้ขันเอาให้แน่นพอตึงมือพอนะ ไม่ต้องแน่นมากใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องแน่นมากใช่ไหม
แต่ผมหมุนออกเมื่อกี้ผมโอ้โหแรงนะแรงออกนะเมื่อกี้
ไม่ต้องเอาแน่นมาก
กันครับ
สักกึกสองกึกพอ
ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดเบอร์เดียวเลยนะครับ
พอละวันนี้
อ่า
ใช่เหรอผมหมุนออกเมื่อกี้ใช้แรงมากเลยนะ ออกแล้วเมื่อกี้
ดูนะครับ นี่คือน้ำมัน น้ำมันเก่านะครับ มันจะดำมากเลย
แก้วเราติดหมองเก้าเพื่อ
แต่น้ำมันที่เราใช้นี่คือ เราไม่บอกยี่ห้อครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พรีเมียมพรีเมียมพรีเมียม
เออ
เก็บพรีเมียมนิดนึง
คืออยู่ที่เราจะใช้กันนะครับ แต่ว่าเราจะใช้คุณภาพดีหน่อย
ขนาดประมาณเท่าไหร่หนึ่งลิตร
ขนาดอ่า
ใช่ไหม
ศูนย์จุดแปด ครับแต่นี้น้ำมันนี่หนึ่งลิตรครับ
นี่นี่หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งลิตร
อ่า มันจะเหลือหน่อยนึง
กะเอา
ครับ เอาไว้อ่อยไฟครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง
เอาไว้หยอดโซ่ไงเอาหยอดโซ่
นี่ดูนี่นี่ มันจะมีเข็มบอกอยู่
อืม อืม ครับ
ว่าเราต้องเติมให้มันถึงตัวนี้
ถึงประมาณไหนครับตัวนี้นะ
ไม่เลยนะเอาตรงรอยหยักที่เป็นรอยตะข่ายให้อยู่ให้อยู่ภายในรอยตะข่ายนี้
อ่า ตัวนี้ คือเราจะเอาเข็มจิ้มลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า ครับผม
จะอยู่ประมาณนี้
โอเคครับ อันนี้เราก็จะทำการเติมแล้วครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อ
ยิงได้เหรอ
มันเป็น
ได้ไหมมีกลวยไหมคิดว่าเซียนพอไหม
ไม่หกเหรอ มันน่าเสียนะกดตัดเมื่อกี้อะกดตัดเมื่อกี้ไปไหน
ก็ เท่าๆนั้นครับ เฮ้ยผมเอาไปไหนเมื่อกี้เนี่ย
ลมพัดไปแล้วมั้ง ใช้ฝีมือเลยนะ
พูด
โอ้นี่เราสิ
เอาเลยเอาเอาเลยครับ
เอาเอานี่
นี่นะครับ ที่เราถอดออกเมื่อกี้
นี่ใส่เลยใส่เลย
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเจาะเพื่อที่จะให้มันไม่
เอาอันนี้ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่กระเด็นใช่ไหม
เอา
เจาะเพื่อระบายอากาศนะครับเราก็ จัดการเลย
เติมลงไปเลย
ดูครับนี่คือน้ำมันใหม่สีจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนไปนี่มันเป็นสีดำดำคล้ำเลย ก็สำหรับเวฟร้อยสิบนี้ก็ใช้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับไม่ไม่ถึงลิตร
ยังไม่หมดนะเหลือนิดนึง เดี๋ยวรอให้มันไหลก่อน
ก็รอดูแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้ยังดู ยังก็คือ ต้องหมุนให้สุดนะ ต้องหมุนลงไปให้สุดเลย
เอาเอาแน่นไหมครับ
ไม่ไม่แน่นไม่แน่นแต่ต้องหมุนให้สุดแล้วก็หมุนกลับขึ้นมา
ไม่แน่นใช่ไหม
แล้วดูว่าไอ้น้ำมันอ่ะมันถึงหรือยัง
ปืด ประมาณขีดไหนครับ
ถ้ามันอยู่ภายในเนี้ยพอดีเนี่ยอันนี้มันถือว่าได้แล้ว
อ๋อนี่ที่ว่าอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมันจะต้องไม่ไม่เลยไม่เลยไอ้ตรงนี้ขึ้นมามันจะต้องอยู่ภายใน
เกินไม่เกินไม่เกิน
อ๋อครับใน
อ่าอยู่ภายในเส้นเนี้ย
ไม่เกินแค่ไม่เลย
อ่า
ถ้าไม่ถึงก็เติมอีก
อ๋อโอเคอันนี้คือได้แล้ว
อันนี้คือได้แล้วไอ้ที่เหลือนี่คือเราจะเก็บไว้
ครับผม
เอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้ทำอะไร
ก็
เอาไว้กับโซ่
เอาไว้ เอาไว้หยอดโซ่
<laughs> อย่าสู้ ใช้ประโยชน์ได้อีก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็หมุนให้แน่น
ทิชชู่
นะครับ คือทำเองได้นะครับไม่ต้องไปหาช่างก็ได้ครับคือมันจะลดช่วยลดต้นทุนได้แบบเราซื้อน้ำมันมาร้อยกว่าบาทครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ก็เติมไป
เติมเยอะก็ไม่ดีนะเครื่องวิ่งไม่ออกมันอืดหนักท้อง
ครับ
เติมไลฟ์อยู่เลย
ก็ประมาณนี้แล้วครับ
เติมน้อยก็เครื่องร้อนเกิน
ง่ายๆไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรครับ
นี่นะครับโอเคเลยน้ำมันประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับที่เหลือก็เก็บ
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามอะไรหน่อยนะครับ
กด subscribe สับขาด้วย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
สับขาด้วย subscribe สับขาด้วย
ฝากติดตามช่อง Yhong Forlife นะครับกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสมีคลิปดีๆเราก็จะมานำเสนออีกนะครับผมสวัสดีครับ